กำเนิดของฟังไจ มีการค้นพบหลักฐานซากดึกดำบรรพ์ของฟังไจที่มีอายุมากที่สุดประมาณ 460 ล้านปี ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกับที่พืชเริ่มมีวิวัฒนาการมาดำรงชีวิตบนบก อีกทั้งซากดึกดำบรรพ์ของกลุ่มพืชที่มีท่อลำเลียงในช่วงปลายยุคซิลูเรียนนั้นพบว่ามีไมคอร์ไรซา ดังนั้นอาจเป็นไปได้ว่าพืชได้ถือกำเนิดมาบนพื้นดินในระยะเวลาใกล้เคียงกันกับฟังไจ สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรฟังไจ ประกอบด้วย เห็ด รา และยีสต์ ลักษณะทั่วไปของฟังไจ เซลล์เป็นแบบยูคาริโอติกเซลล์ มีเยื่อหุ้มนิวเคลียส ไม่มีคลอโรฟิลล์ ดำรงชีวิตเป็นผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ที่เน่าเปื่อย ผนังเซลล์เป็นสารไคตินกับเซลลูโลส มีทั้งเซลล์เดี่ยวและเป็นเส้นใยเล็ก เรียกว่าไฮฟา รวมกลุ่มเรียกว่าไมซีเลียม ลักษณะของเส้นใยแบ่งออกเป็นสองชนิด ได้แก่ เส้นใยที่มีผนังกั้น และเส้นใยที่ไม่มีผนังกั้น สิ่งมีชีวิตในอาณาจักรนี้แบ่งออกเป็นสี่ไฟลัมคือ ไคทิดิโอไมโคตา คือพวกไคลทริส เป็นฟังไจชนิดเดียวที่สืบพันธุ์และสร้างสปอร์ มีแฟลเจลลัม สันนิษฐานว่ามีวิวัฒนาการมาจากโพรทิสต์ ลักษณะของอาณาจักรนี้คือ 1. มีไฮฟาแบบไม่มีผนังกั้น ผนังเซลล์ประกอบด้วยไคทินและกลูโคส เป็นปรสิตในโพรทิสต์ พืชและสัตว์น้ำ เช่นปลา และเชื่อว่าเป็นพวกที่ทำให้สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกลดลง 3. ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในแหล่งน้ำ ไฟลัมไซโกไมโคตา ลักษณะ 1. เซลล์เดี่ยวเจริญอยู่ในน้ำ บนบกและซากพืชซากสัตว์ 2. เส้นใยชนิดไม่มีผนังกั้น 3. ต้องการความชื้น 4. ดำรงชีวิตแบบปรสิตและผู้ย่อยสลาย ไซโกไมโคตา เช่นราดำที่ขึ้นอยู่บนขนมปัง มีไฮฟาที่ไม่มีผนังกั้น สร้างเซ็กชวลสปอร์คือไซโกสปอร์ แอคโคไมโคตา มีจำนวนมากที่สุด เช่น ยีสต์ โมรัล ทรัฟเฟิล และราแดง ไฮฟามีผนังกั้น สร้างเซ็กชวลสปอร์เรียกแอสโคสปอร์ ในถุงเรียกแอคคัส โดยยีสต์เป็นยูนิเซลลูลาร์และไม่มีไฮฟา มีการสืบพันธุ์โดยแตกหน่อ ไม่อาศัยเพศ หรือไมโอซิสอาศัยเพศ
เห็ด ว้าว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 เห็ด ว้าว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 เห็ด
ประโยชน์ของสิ่งมีชีวิตในแอคโคไมโคตา 1. แซคคาโรมัยซีเซริวิเชีย ใช้ผลิตแอลกอฮอล์และมีโปรตีนสูง 2. โมนาคลัส ใช้ผลิตข้าวแดงและเต้าหู้ยี้ โทษของสิ่งมีชีวิตในแอคโคไมโคตา ทำให้เกิดโรคกับคนและสัตว์
ไม้หน้าตาก็คล้ายกัน ขยายเผ่าพันธุ์ต่อไปได้ด้วยสปอร์ชอบความชื้นและเย็นเห็ดขึ้นง่ายโตไว
เบซิโอไมโคตา ได้แก่ เห็ดต่างๆ ราเขม่าดำ ราไมคอร์ไรซา และราสนิม
เห็ดกินได้อร่อยแต่ไม่ใช่ทุกเห็ด
ไฮฟามีผนังกั้น
เห็ดพิษกินละ
สร้างเซ็กชวลสปอร์เรียกเดซิดิโอปอร์ ในฟุตติ้งบอดี้ขนาดใหญ่ ส่วนใหญ่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ
เห็ดป่า หรือว่าเห็ดโคน เห็ดเพาะ เห็ดลิ้นจือ เห็ดเป้าฮื้อ หรือเห็ดเข็มทอง เห็ดขอน เห็ดหูหนู เห็ดกระดุม
โรคที่เกิดจากอาณาจักรฟังไจ ตัวอย่างเช่น กลาก ราน้ำค้าง โรคใบไหม้ เกลื้อน ง่ามเท้าเปื่อย โรคจากราสนิม และราเขม่าดำ ไมคอร์ไรซาเป็นฟังไจที่อยู่ร่วมกันแบบภาวะพึ่งพากันกับรากพืช โดยสร้างโครงสร้างที่ประกอบด้วยเซลล์ของพืชและไฮฟาของฟังไจที่บริเวณรากพืช ไมคอร์ไรซาเพิ่มความสามารถในการดูดซึมแร่ธาตุของรากพืชจากดิน ปัจจุบันมีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับไมคอร์ไรซาเพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงดินเพื่อการเพาะปลูก ฟังไจอิมเพอร์เฟกไทเป็นกลุ่มฟังไจที่ยังไม่พบระยะที่มีการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และไม่สามารถจัดอยู่ในฟังไจกลุ่มใดได้ เช่น ราเพนิซิลเลียม โมเรลและทรัฟเฟิล เป็นเห็ดที่นิยมรับประทานกันมากในประเทศเขตหนาว มีราคาแพง เนื่องจากมีรสชาติอร่อย และไม่สามารถเพาะพันธุ์เองได้ ต้องเก็บจากในป่าใต้ต้นไม้ใหญ่ บางครั้งต้องใช้สัตว์ที่มีจมูกดี เช่นสุนัขหรือสุกร ช่วยในการค้นหา ทรัฟเฟิลพบได้บ้างทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ซึ่งมีชื่อเรียกว่าเห็ดถอบหรือเห็ดเผาะนั่นเอง โครงสร้างของเซลล์ในอาณาจักรฟังไจ ยกตัวอย่างสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวคือยีสต์ ประกอบด้วยเซลล์วอล เซลล์เมมเบรน นิวเคลียส แวคิวโอล ไมโทคอนเดรีย และบลัด บทบาทของฟังไจ ฟังไจดำรงชีวิตเป็นทั้งผู้ย่อยสลายสารอินทรีย์ บางชนิดเป็นปรสิตของสิ่งมีชีวิตอื่น และเป็นฟังไจที่อยู่ร่วมกันแบบสภาวะพึ่งพากันกับรากพืช ในปัจจุบันได้นำฟังไจมาใช้ประโยชน์ทางการค้าและเศรษฐกิจ เช่น นำไปย่อยสลายขยะมูลฝอย นอกจากนี้ยังมีการเพาะและนำเห็ดหลายชนิดมาประกอบอาหาร เช่น เห็ดฟาง เห็ดหูหนู เห็ดหลินจือ เห็ดนางฟ้า เป็นต้น ด้านอุตสาหกรรม ได้นำยีสต์มาใช้ทำขนมปัง ผลิตเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายชนิด เช่น เบียร์และไวน์ ใช้ในทางการแพทย์ โดยนำมาผลิตยาปฏิชีวนะ เพนิซิลลิน เพื่อใช้รักษาโรคที่เกิดจากแบคทีเรีย ฟังไจไม่น้อยกว่าร้อยละ 30 ที่เป็นปรสิตก่อให้เกิดโรคต่างๆในพืช เช่น ราสนิม ทำให้เกิดโรคราสนิมในใบพืช นอกจากนี้ รายังมีผลต่อเศรษฐกิจ โดยการทำให้อาหารและผลไม้เน่าเสีย
You and my friends and hang out on the weekend.
You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend. You and my friends and hang out on the weekend.